ช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในขณะที่เซลล์มีการแบ่งตัว ประกอบด้วย 2 ระยะ ระยะแรกได้แก่ ระยะอินเตอร์เฟส เป็นระยะที่เซลล์เตรียมตัวให้พร้อมก่อนการแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึม โดยแบ่งออกเป็น 3 ระยะย่อยคือ ระยะ G1 เป็นระยะก่อนสร้าง DNA ระยะนี้จะมีการสร้างสารบางอย่างเพื่อใช้ในการแบ่งเซลล์ เช่น กรดอะมิโนและโปรตีน ระยะ S เป็นระยะการสังเคราะห์ DNA หรือมีการจำลองโครโมโซมอีก1เท่าตัว ระยะ G2 เป็นระยะที่มีการสังเคราะห์โปรตีนและออร์แกเนลต่างๆเพิ่มขึ้นมา ระยะที่ 2 ระยะ mitotic phase หรือ M phase เป็นระยะที่เซลล์แบ่งโครโมโซมและนิวเคลียส ซึ่งในระยะนี้ DNA จะถูกแบ่งออกได้เป็นเซลล์ลูก